สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกนะครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แล้วก็ถือเสียมมาอีกแล้ว นะ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร เราไปรอลุ้นกันเราจะมาหาดู
เห็ดปวกเหรอ
เอ่อ พืชผักผลไม้แล้วเลาะแถวนี้แหละ
อ๋อ
มาดูว่าเราจะมีอะไรบ้างไปทำกินตอนเย็นแล้วก็ถ้ามันมีเยอะเราก็จะแบ่งขึ้นวัดด้วย
อือฮึ
ไป โอ้เปาๆก็กลัวไม่ได้มา อะไรนะ
กำลังแทงยอดออกมาสวยเลย
กำลังสวยเลยใช่ไหม
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหน่อข่า แต่ว่าค่อนข้างรกนะคะ เพราะว่าฤดูฝนหญ้าขึ้นเร็วมากนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมาตัดหญ้าให้ แล้วก็ตัดแต่งนะคะ ให้หน่อข่าขึ้นเยอะๆนะคะ เราก็จะเก็บไป นึ่งด้วย แล้วก็ทำบุญที่วัดด้วย หน่อข่าเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็จะเลือกเอาทีละลำทีละลำเลยนะคะ มีแต่อ่อนๆเลยค่ะ สวยมากๆ
อ่า ตอนนี้เราก็
ได้แล้ว
ได้หน่อข่ามาแล้วไหนไหนดูหน่อย โชว์หน่อย
น้องค่ะ แต่ว่าอันนี้ เราจะ ไปเก็บเอาที่บ้านเพิ่มอีก เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่ามันจะได้เยอะไหม ถ้าได้เยอะเราก็เอาขึ้นวัดประมาณนี้ก็ได้อยู่นะ
อ่าฮะ ไป
ค่ะ ตอนนี้เราก็ว้าบมาอยู่ที่กอหน่อไม้เช่นเคย นี่เลย ไปค่ะ เดี๋ยวแอดจะพา
เป็นหน่อไม้อะไรนะ
เป็นหน่อไม้กิมซุง
กิมซุ่งนะ
ใช่เดี๋ยวแอดจะพาไปเอาหน่อไม้ เราจะเอาไป พอแกงพอกินนะ ไปค่ะทุกคน เราจะไปเอาหน่อไม้มาไว้ ผัดไหมตัว นี่ เรามาถึงกอหน่อไม้แล้ว เย้โอ้หน่อไม้เป็นไหมเนี่ย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
มีไหม
มีเขาก็พอได้ผัดนะ ตัวว่าที่วัดมีหน่อไม้ปะ
มีดิ โอ้โหอยู่บนภูเขาขนาดนั้นไม่มีหน่อไม้
<laughs> เอาก็เผื่อมันยังไม่เกิดอย่างเงี้ยไง โอ้
อันนี้นอกอย่างจะคือหักแบบนี้
มันอยู่ข้างในกอแล้วมันออกมาไม่ได้
อ๋อเราต้องทำการ
มัน
จัดการนะ
มันสับออกไม่ได้แล้วตัวมัน
แก่เหรอ
อืม
อ๋อ
มันถ้าแบบนี้มันจะแข็งมากเลยนะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นไม้เลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราเลือกเอาหน่อใหม่นะ
เนี่ยต้องแบบนี้ แบบนี้ก็เป็นไม้แล้ว
ไป ไหนไหนชับทำยังไง อือหือ
แบบนี้เขาสับเป็นอยู่ อือ อันนี้จริงผัดหน่อเดียวก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราแกะออกมาแล้วมันจะเหลือแบบนิดนึงอ่ะอืมเดี๋ยวเราไปเอาอีกข้างล่าง
นิดเดียวอ่า อืม
เนี่ยเราจะมาดูกอใหญ่ซึ่งกอใหญ่เนี่ยหน่อเยอะมากค่ะทุกคน
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
หน่อไม้คือไม่ต้องไปหาไกลเลยเดินมาที่สวนก็ได้กินแล้ว นั่นน่ะตรงนั้นอีกตัวหนึ่งอ่ะตัว
อ่า
นี้
อันนี้มันมีข้อดีหลายอย่างนะคือ
อุ้ย
เอาเอา ปลูกไว้แล้วก็กันดินทลาย
ใช่
อุ้ย
กันดินทรุด
เออ
แล้วก็ได้กินหน่อแล้วไม้เนี่ยเราก็เอาไปใช้ได้ใช่ทุกอย่างคือครบจบหมดเลยเราก็เลย
ทำประโยชน์ได้ อืม
ปลูกไว้ประมาณสักกอสองกอสามกอที่อยู่สวน
อ๋อ
มันโอเคมากเลยนะเวลาจะไปทำเถียงใช่ไหม เถียงเขาเรียกว่าเถียงแบบโบราณน่ะที่เขาทำไม้ไผ่อ่ะ
อืม
ใช้ได้อยู่นะปีสองปีอยู่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเลือกเอาว่าเราจะเอาหน่อไหนนะคะทุกคน
โอ้โหมีหน่อโตๆเลย
ใช่
อ่า
กิมซุงนะกิมซุง
อุ้ยสามซ้อนสาม
เนี่ย ใช่ซ้อนสาม
ป๊าบ
อันตรายนะเนี่ย
อะไรนะ
อันตราย หนึ่งสองสามซ้อนสามอันตรายไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
เหรอ เออ
เนี่ย
ต้องทำยังไง
ต้องสอออก
อ่าฮะจัดไปครับ
เฮ้ยอุ้ยแข็งพอได้เฮ้ย เฮ้ย
ไหนมาน้อย
เฮ้ย อุ้ย
อืม
ตัวมันเละหมดแล้ว
อืมออกมาแล้ว
นี่
ป้าแต่แต่หัว่
ได้อยู อุ้ยมันก็ได้อยู่ตรงนี้มันแข็งนะ
อืม
จริงนี่
นี่ครับ บอกแล้วทฤษฎีกับปฏิบัติมันคนละอย่างกัน อืม
มันเข้าคอนเซปต์นะ แม่ปลูก
ลูกทำลาย
ลูกกิน ไม่ไม่ปลูกลูกกินไม่ทำลาย นี่นี่นี่อันนี้ยิ่งหนักเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกซ้อนหกโคตรอันตราย
ไหนอ่ะ โอ้โหออกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เขาเรียกว่าตาตูดมันปะ
ต้อง อ่าต้องคุมกำเนิดหน่อยแล้วแบบนี้
คุมกำเนิดหน่อย ปึ๊บ เนี่ยมันจะแข็งแข็งเห็นไหม
มาจับเอาแต่หัว นี่มีการบอกแข็งๆอีก
มันจะแข็งแข็งเนี่ยมันก็จะได้แค่ยอดมันเนี่ยเอ้าได้แค่ยอดอีหลีต้นนี่ซู
มามาเพื่อเสียได้เบิ่งนี่มามามาโอ้ยเสียเส้นไปละแล้ว
โอ้ ย เนี่ยเมื่อไหร่ครับ ตัว ตัวนะวางไว้นั่นก่อน โอ้ขึ้นมาเลยก็ได้ มาดูนี่ มาดูนี่
เฮ้ยมันคืออะไร
มาดูนี่ก่อน เร็วๆ
น้องกี่ดังกับมือเนาะ
โอ้ยโบเบอร์เอา
อ่า
เฮ้ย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 จะเออ เฮ้ย
มันมีแผลมาอยู่
มันกัดตรงหน้าผากเลยอ่ะนี่เรามาดูนี่ แต่เขาจะไม่สับนะเขาจะให้ตัวสับ
เบ
แทนแทน นี่ แทนแทนหน่อไม้กิมซุงนี่
โอ้โหนี่
ว้าว สามหน่อนี่พอเลย
สามหน่อ ไหนบอกจะเอาหน่อเดียวไง
สามหน่อนี้เราอาจจะเอาขึ้นวัดก็ได้นะคะเพราะมันสวยมาก เนี่ย แต่หน่อเอ่อแต่หน่อที่มันไม่สวยที่แอดสับก็อาจจะทำกินนะคะ อุ้ยกูซับท่านี่ เอาเดี๋ยวเอาไม่ดู
มันแล้วเหรอได้
เอาคือซับท่านี่ซับท่า เอาคือซับท่านี่เมียตัว
นี่ไง เสร็จแล้วนะ
พิสดารเกินเลเวล โอ้โหนี่มันหน่อไม้ ว้าวทุกคนเราจะเอาขึ้นวัดนะ
ใหญ่มาก
ไม่ใช่ได้ได้หม้อใหญ่นะสามหน่อเนี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหฐานมันใหญ่มากๆเลยนะคะ ว้าว โอ้โหตัวบอกว่ากินไม่ได้ที่ไหนอะ ว้าวออกมาแล้ว ขอดูหน่อยเขาขอดูหน่อย โอ้โหมอมแมมถลายตูดลงไปแล้วนะ โอ้โหตัว ใหญ่มาก
นี่นะมันมีอะไรที่แตกต่างกันมากนะครับ สามหน่อ
โอ้
นี่นะครับสามหน่อตรงนี้
โอ้โอ้
กับสามหน่อตรงนี้นะ
โอ้ย
ดูเอานะครับ นี่คือหลักฐานนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็เรียกเอานะครับ คนขโมยอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ขโมยมันอยู่ที่สวน
ไม่คือพี่น้องกัน
อืม
เราขออนุญาตแล้ว
ของคุณยาย
อ่าฮะ
เนี่ย
อืม ข่อยประทาย รูปงามๆข่อยประทายเขาเสียรูปขี้ไล่
<laughs> หุยตัวมันใหญ่มากดูดิ
โอ้โห
ดูดิ เฮ้ย
อืม
ใหญ่จริงทุกคนมัน เนี่ยสามหน่อขึ้นวัดอะ พอดีเลยพอดีสวยมากแล้วนี่อันนี้อันนี้ของแอตเตอร์นะ
อืม
อืม
หลักฐานมีนะ
<laughs> นี่ของหนู อันนี้ของหนูหนูหนูเป็นคน <laughs> อันนี้ของหนูหนูเป็นคนสับ
อ๋อ ยังไงล่ะ แต้วแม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 วโอเคนะครับคลิปนี้ก็
ประมาณนี้นะคะจี
อ่า เรามาเอาหน่อไม้แล้วก็หน่อข่าเนาะ
ใช่แล้วก็เราจะ อ่าขึ้นเอาขึ้นทำบุญพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ทำบุญตักบาตรด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและคอย support นะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ